พี่ข้างหน้าชนเต็มเลยเราขึ้นแท็กซี่กลับกันเถอะนะ
มากับหญิงอ่ะแม่งไม่ทำหรอก ถ้าแม่งทำอ่ะมันก็เหี้ยแหละ
Okay.
เฮ้ย พวกแม่งมาว่ะ
รีบรับ รีบกลับ รีบซ่อม ผ่านทางง่ายไปไหมเพื่อน
ถ้ามันจะง่ายก็ง่ายถ้าจะทำให้มันยากมันก็ยาก
แถวนี้อากาศแม่งร้อนว่ะ แดกน้ำดีกว่าไหม
พอเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวสำลัก
พี่หนูขอหนุดด้วยดินร้อน
พอไหมหนู
พ่อครับ
พอค่ะ
พ่อค่ะ
อืม มากับสาวอ่ะ แดกน้ำไม่ชื่นใจก่อนนะ แต่ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่ แดกส้นตีนกูแน่
ไปเถอะพี่น่ากลัว
เฮีย
เฮ้ย ไอโอบอย มึงสูบบุหรี่ไม่กลัวมันมะเร็งหรอ
มะเร็งแม่งไม่แดกกู แต่พวกอินเนี่ยมันจะแดกพวกเรา เออ ดีนะเมื่อกี้อะไปเจอพวกอินมา
แล้วไง
มากับหญิง แต่ถ้ามันมาคนเดียวกูเล่นแม่งเลย
เอายิงมาเป็นตัวประกัน
เมื่อกี้แม่งเจออิน กูเกือบจะล่อแม่งแล้ว
เมื่อกี้กูจะล่อเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกมากับหญิง
แม่งกวนตีนชิบหาย
กูเห็นมันกูจะเปิดตั้งแต่อยู่งานแล้ว อย่าให้กูเจอพวกแม่งกูเล่นแม่งให้ยับเลยไอ้เหี้ย
เออ เล่นแม่งให้ยับเลย
ไอ้รูปอนเนี่ยตัวตึงเลยสัตว์หน้าแม่งกึงอยู่ถึงฟ้า ถ้าถึงงานหินเหล็กไฟนะ กูเอาแน่ได้ยินข่าวว่าไอ้รูแปงมันเตรียมตัวตั้งแต่ครึ่งปี สงสัยมันจะเอาจริงเลยนะเว้ย
เอาสิ
งานนี้พวกเราต้องเกิดแล้วล่ะวะ
ซัดแม่งร่วงเลย
แต่พวกเหี้ยเนี่ย มันเล่นแม่งของหนัก เราจะสู้มันไหวหรือเปล่าวะ
โอ้ต่อให้แม่งมาเรียงตัวเลย ตบล่วงเรียงตัวเลย
มึงใจเย็นนะเว้ย งานนี้กูเกิด ถ้ามากับยิงต่อไปเล่นแม่งเหมือนเดิม
เอาเลย รอบแรกถือว่าเตือน
ตอนแรกจะไม่เล่นมันแล้วนะ เห็นหน้ามันกูขึ้นเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้รูปอนเนี่ยแม่งไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ยินลี่อ่ะกูขอ
เฮ้ย จัดลูปอนเอง
กูให้แม่งสองตัวเลยไอ้เหี้ย
เหลือให้หน่อยก็ได้
แบ่งตีกันหน่อยแล้วกัน
เออ
ไป ไปแดกน้ำข้าวต้มกันก่อน
รูปอนงานหินเหล็กไฟปีนี้มึงว่าแม่งใครมาวะ
มันก็จะมีชนกระหนก
มึงกลัวมันเปล่า
กลัวทำไมล่ะอินเราอยู่อินทั้ง
เออกินเราแม่งสุดจัดแล้วแถวนี้ไม่มีใครสู้หรอกย่านเราเราคุมหมดเลยไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าแม่งมานะกูจับตบหัวแม่งเล่นเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกูหลายทีแล้วกูเจอหลายทีแล้ว
จะไปกลัวทำไมล่ะไอ้พวกนี้อ่ะอินมันสุดอยู่แล้ว
มันก็อยู่แล้ว
กูมากับสาวแม่งเกือบจะล่อกูแล้ว
ดีนะมันไม่ทำอ่ะ ถ้ามันทำอีกนะกูบุกถึงบ้านแม่งเลย
มากับสาวมันไม่กล้าทำหรอกไอ้พวกเหี้ยเนี่ยถ้ามาทำอ่ะกูอัดแม่งเรียงตัวเลยอ่ะ
งานหินเหล็กไฟปีนี้กูว่าแม่งชนแม่งมาเนี่ย
มาก็มาดิอินมันสุดอยู่แล้วมีอินอ่ะก็ต้องมีลูปอนหรือ
รูปอนใครวะ
ก็ลูปอนไง
เหรอ เออรู้มึงนั่นแหละ
เออ
อย่าไปดิกูปวดเอวอ่ะ เมื่อวานนะกูไปตบเด็กมาได้รองเท้า Converse มาเว้ย
เฮ้ย
เก่าไหมล่ะเก่าไหมล่ะกูอยู่แล้ว
ได้มาได้ไงอ่ะ
ก็เดินเข้าไปในร้านใช่ไหมพวกเคี้ยเล่นเกมไม่รู้อีหนูอีเหน่ตบแม่งเอามาเลย
โอ้
ได้มาสองคู่แถมกูออกมาแม่งขอเงินกูเล่นเกมด้วยไอ้สัสอืม
ก็ให้เด็กมันเล่นไง
กูอะลูกคนลูกค้าเว้ย
เออไอ้ลูกค้า ที่แท้ซื้อรองเท้าเด็กน้อยอ่ะเออไอ้เหี้ยนี่
อืม <laughs> พวกชนแม่งกูว่าแม่งเราไม่ไหวเราอยากเล่นมันวะไปเล่นมันเลยไหม
เล่นมันก็เอามันดิ
ไปเอาแม่งตอนนี้เลย
เออ
ไปบุกถึงถิ่นแม่งเลย
อินไม่เคยกลัวเออ
เฮ้ยชนวะ
กลัวอะไรล่ะ
มึงอยากเกิดไหมแปง
ก็อยากเกิดดิครับเออ
จัดไป
ระดับลูปอนแล้วอ่ะเออ
เฮ้ย
แม่งมาจากไหนวะเนี่ย
อินแม่งมาว่ะไอ้เหี้ย
อยากรู้ไหมกูมาจากไหน
มึงมาจากไหน
กูมาจากป่านู่น
มึงมาที่อะไรจากป่า
พวกกูไปหาลิงมากูไปกินกล้วยมาอิ่มไหมลูปอน
เอ้ย
ทุย
ก็อิ่มดีครับ
ไอ้เหี้ยปากดีนะพวกมึงสองตัวเนี่ยกูจะฟันแม่งให้เป็นบ้องข้าวหลามเลยไอ้สัตว์
กูว่าแว่นเราแม่งดีป่ะสงสัยแว่นมันจะแตกกว่านี้ละวะลูปอน
มึงดูมันพูด
ถึงแว่นจะแตกกูก็ซื้อใหม่ได้
มึงไม่ได้แตกมันแตกมึงจะซื้อให้มันเหรอ
ไม่ซื้อ
เออ
แว่นมึงเปล่ามันแตกอ่ะ
พวกมึงเก๋าจริงเหรอวะไอ้เหี้ยฮะทำไม
ก็อยู่แล้ว
ทำไมไอ้เหี้ยนี่มันกบเกลื่อนวะไอ้ลูปอนทำไมตอนแรกมึงเก่งวะ
ก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ
มึงซักปั้งกับกูไหมไอ้เหี้ย
ระดับอินแล้วก็ต้องเอาดี
เฮ้ยมึงอย่าเก่งเว้ยเพื่อนกลัวจริงนะ
มึงกลัวซะที่ไหนล่ะเฮ้ย
เอาแล้วอินกลัวแล้ว
เอาเลยเอาแม่งเลยเนี่ย
แล้วลูปอนกลัวสักที่ไหนล่ะ
ลูมดเออไม่ใช่
เฮ้ยรูมดไม่ใช่รูมด
เดี๋ยวก่อน ไอ้มด
เออ
เล่นแมงเลยไหมไอ้เหี้ย
เอาเลยเล่นแม่งเลยเนี่ย
เอาเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
ก็มาดี
เอาเปล่า
เอาเลย
เอาเปล่าเก่งเหรอเอาป่ะ
มาดิ
เอาแม่งเลย
มึงเอาไหมมึงเอามันไหม
เอาแม่งเลยไหมไอ้เหี้ยมึงเอาไหม
เอาไหมมึงเอามันไหม
เอาเลยเลย
ก็เอาดี
เอาไหม
ก็เอามันดี
มึงเอามันไหม
มึงเอาไหมไอ้เหี้ย
มึงเอาไหมมึงเอามันไหม
เล่นเลยไหมล่ะ
เอาไหม
เอาดี
เล่นเลยไหม
กลัวอะไรล่ะ
เอาเลยเอาเลย
เล่นเลยไหมไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอ้ย
เฮ้ย
หันหันไปตกไป
เอ้ย เฮ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย ออกไป ไอ้เหี้ยแว่นกูมึงจะแตะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแว่นงอ
ดีนะวันนี้พวกกูไม่พกสปาร์ต้ามา ถ้าสปาร์ต้ามาแม่งขาดหมดแล้ว
วันนี้มึงแดกส้นตีนกูหนำใจพอหรือยังวะไอ้สัตว์ฮะมึงจะเอาอีกไหม
แค่นี้ก็ไม่พอใจอ่ะเออ
เฮ้ยมึงเอาเข็มขัดมาไหมส่งกูขี่ปะ
ไอ้เหี้ย แบ่งเลย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ย
พออะไรเหี้ยเหนื่อยวะ ฝากไว้ก่อนนะไอ้เหี้ยมึงจำชื่อกูไว้
เฮ้ยฝากแล้วอย่าลืมมาเอาคืนไว้
กูเอาแน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยววันหน้าเจอแน่
แล้วกูก็ฝากชื่อกูไว้ด้วยรูปอนมึงจำไว้
ชื่อว่าอะไร เอาอีกทีลูมด
รูปอนมึงจำไว้
เออ
จำชื่อกูไว้ดิมานี่ มานี่
อย่ามาแตะดิ
มานี่บักฮะ มานี่ มึงจำชื่อกูไว้ในหัวกะโหลกเล็กๆของมึงนะเว้ยดูบอย
บอยเหี้ยอะไรวะ
ใครห้าว
นั่นมันชื่อมึงว่าวะ
เออชื่อกูมันเรียนแบบวะ
นั่นนั่นมันเอาไปทำไม
ไม่ใช่กูพูดผิดเอาใหม่สิ โอ้บอยเว้ยไอ้เหี้ยไป
เฮ้ย มันหยามเราอะแม่ง
ทำเกินไปว่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาแม่งเลยหนักๆเลยไอ้เหี้ยแม่งเจ็บใจชิบหายกูว่าจะล่อมันอ่ะมันเสือกล่อกูก่อนอ่ะ
เฮ้ยฟันผ้าไม่ได้มีหนเดียวเว้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเปิดให้มึงเอาเปล่า
เอาอยู่ดิ
ฮะเอาเอาดี อะไรของมึงอ่ะ
ก็เอาดิมึงกินอะไรวะมึงกินเหี้ยอะไรวะยิลลี่
กินอะไรไม่สำคัญหรอกแต่งานคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟกูเอาคืนแน่กูให้มัน
กูก็เอาคืนแน่
มันกินส้นตีนแล้วแน่มึงเห็นไหมส้นตีนกูอะรองเท้าตบเด็กมาแม่งขังเว้ยสักยันแปดทิศด้านนู้นน่ะ
แบบทิศด้านน่ะ
เออ
งานคอนเสิร์ตกูก็จะเอาจริงเว้ย
เออ
กลัวอะไรล่ะ
เงาอะไรไป
กูจะเอาซัปปาต้าไปอ่ะ
กูเอากล้วยไปเว้ย
เอาไปทำไม
เอาก็ไปกินในเวลาหิวกลางดึกเออก็ก็อย่างเงี้ย
เหี้ยงั้นกูเอาน้ำโค้กไป
เอาไปไหม
เอาไปกินไง
กินทำไม
เราไม่กินเหล้า
อ๋อกินน้ำโค้กแล้วก็เต้นอย่างเงี้ยนะเฮ้ยโยโย่เออไอเจอแน่บอกแค่นี้แหละ
โยโย่ เออ
กูบอกแล้วงานนี้เราเกิดแน่ไอ้เหี้ยชนแม่งของเราแม่งสุดจริงว่ะ
สุดอยู่แล้ว
ตีนเลยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้มด
ว่า
เอาบุหรี่ลูกพี่สีดิ โคตรเท่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ว่าแต่ <laughs> ไม่กลัวปอดพังเหรอ
พอดกูไม่พังหรอกไอ้เหี้ย
สูบบ่อยเกินไปแล้วนะ
ได้ยินข่าวว่าไอ้ลูปอนเจ็บหนักโดนส้นตีนกูไปสองทีไอ้เหี้ยหน้ายับ
มันอ่อนแอไงกระจอก
คิดว่าจะแน่ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแม่งรับตีนเราชัดๆว่ะคำพูดแม่งใหญ่
เก่งแต่ปาก
ได้ยินข่าวพวกมันมาว่างานหินเหล็กไฟเนี่ยมันจะแก้คืนแต่ว่างานนี้มันเตรียมของมาเพียบเลยเว้ยมีแต่ของหนักๆถ้าเราเนี่ยไปแบบลูกผู้ชายสู้มันไม่ไหวหรอกไอ้ลูปอนเนี่ยมันส้นตีนมันหมาหมูด้วยไอ้เหี้ยกูมีแผนว่ะต่อไปถ้าเจอมันนะไม่ว่าจะเจอตอนไหน
ซัดแม่งเลย
ซัดแม่งเลยไอ้เหี้ยแล้วก็กูจะเอาเสื้อช็อปมันมาเอามาหยามเลยเอาแม่งทิ้งเลยให้มันได้รู้ไปว่าชนแม่ง
ของจริง
ไอ้เหี้ยแล้ววันนี้มันเป็นไงบ้างวะได้อัดสะใจไหม
สะใจเลยไอ้ยิลลี่แม่งโคตรกระจอกเลย
ตอนนี้กูยังคันตีนไม่หายเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย น่าจะอัดให้ยับกว่านี้ว่ะหน้าตามกว่าส้นตีนมากขนาดมันเจ็บขนาดนั้นมันยังไม่ยอมนะไอ้เหี้ยคำพูดแม่งเอ้ยเก๋าแต่การกระทำแม่งยังหมูไอ้ลูปอน
ไม่น่าจะชื่อรูปอนแล้วมั้งน่าจะเป็นรูมดแล้วล่ะนะ
ว่าดูขี้มากกว่าวะ
รอ
ต่อไปนะเว้ยจะเล่นแม่งให้ยับเลยมึงเตรียมสวดศพอภิธรรมได้เลยไอ้เหี้ยรูปอน
เอ๊
ไปหาแดกข้าวกับแม่ดีกว่าวะเหี้ย
เธอมันคือนางแมวสวัสดิ์เฮ้ยเฮ้ยไอ้เธอนั่นแม่งมันสร้างเซ็กซี่เฮ้ยเฮ้ยเธอกินนางแมวเป็นอาหารโยโยฉันแม่งไม่ใช่เซอร์
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยชวนมางานคอนเสิร์ตแล้ววะ
เอ้ยก็
เฮ้ยมามา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาทำไมวะ
มาทำไมวะ
หินเหล็กไฟแม่งที่ไหนวะทำไมไม่มีวะทำไมเห็นแต่พวกไอ้เหี้ยนี่วะ
หินเหล็กไฟ หินเหล็กไฟไม่มาพวกกูเลยมาแทนไงไอ้เหี้ย
มันสดจริงนะวะ
เฮ้ยพวกกูมาออกงานคอนเสิร์ตเว้ยไม่นั้นมีเรื่อง เดี๋ยวพวกมึงจะเอาพวกกูก็ได้หมดอยู่แล้ว
กูก็เอาได้ถ้าอยากเอาได้เว้ย
พวกกูก็ได้หมดอ่ะพวกกูก็มาแสดงคอนเสิร์ต
ลองให้มันดูดิเธอมันคือนางแมวเยอะสวัสดิ์เฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเอาละ
โอ้เอ้ยเอ้ย เอาเอา เอา เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเกานักเหรอเกาอะไรไอ้เหี้ย โดนส้นตีนกูหน่อยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์ฮะ เอ้ย เสื่องมันนี่
เฮ้ยไม่ได้ออกดี
บอกแล้วอย่าห้าว
ออกมาเกานักเหรอพวกมึงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
เหี้ยไม่ขาวจังวะไอ้สัตว์ ถอดออกมาถอดออก
ถอดแม่งอะไรล่ะเสื้อกูไหม
เกาหน่อยไอ้เด็กหนอนฮะ
เด็กนอนเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ย แดกส้นตีนกูไหม
เอ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปหมดกลับ
เขาหลังอย่าห้าว
แดกส้นตีนไม่เหมือนแดกข้าวเจ้านะเว้ยบอกแล้วงานนี้เราเอาจริง ดูกูเอาเสื้อมาด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยตอนถอดแม่งโคตรขาวเลยไอ้ลูปอน
หรอกมันแม่งรักษาผิวพรรณดี
กูไม่เหยียบดีกว่าเอาไปใส่ ไอ้เหี้ยมึงเอาไปใส่เถอะกูจะใส่ของมัน
นี่แม่งสกปรกว่ะ
หลังจากนี้คงจะหลาบแล้วคงจะไม่มีอีกแล้วนะพวกอินหรือชนคงจะจบกันแล้วพวกแม่งเจ็บหนักกว่าเดิมกว่าส้นตีนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูปอนไม่ได้เสื้อกลับบ้านด้วยไอ้เหี้ย
แม่ง
กลับบ้านอายคนกูบอกแค่นั้นแหละส่วนส้นตีนกูอย่างจับส้นตีนกูอะบอกเลยร้อนแรงมากมึงมึงดูรองเท้ากูกูไม่ได้ขัดนะเว้ยกูขัดด้วยหนังไอ้เหี้ยลูปอนอะตีนกูกระแทกหน้ามันอะบอกเลย
เกินไป
ไอ้เหี้ยถ้าเจอรอบหน้ามันยังสดอีกนะกูจะจัดแม่งให้จำๆไป
เฮ้ย
วางสปาต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากูยืนเรียงกันสองตัวให้กูยิงทิ้งแบบทิศโทเลยนะไอ้เหี้ย
กูวางมีดมึงก็ยิงกูอยู่ดี
พ่อมึงเป็นพระเอกเกงไงวะไอ้เหี้ยยอกย้อน กูบอกให้มึงวางมีด เร็วดิ
เราอยู่อยู่นะว่าตรง
เก่าดีนะพวกมึงเนี่ย
ไม่ได้เอาแม่ก็ได้
เก่าดีนะพวกมึงเนี่ยมึงกับเพื่อนมึงพาเพื่อนมึงไปแดกใบเขียวที่หอไปไป
จะปะตรงเอา นี่อะไรอ่ะ
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อน